สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นใน patch หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่า เลเวลยังน้อยๆอยู่เนี่ย วันนี้นะครับมีวิธีนะครับในการเก็บเลเวลไวๆนะครับ ก็คือการเปิดประเทศนะครับ เปิดออฟฟิศที่ ประเทศอิสราเอลนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมาที่หน้าออฟฟิศก่อนนะครับ แล้วมาที่ลูกโลกนะ จากนั้นแตะ Create Office นะครับ ไอคอนบวก แล้วก็เลื่อนหานะครับ ประเทศอิสราเอล พยายามดูธงนะครับ สีฟ้าๆ นี่ อิสราเอลนะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ กด Create ไปเลย จากนั้นเลือกเมืองนะครับ เอาเมืองไหนก็ได้นะครับ ถ้าไม่รู้จักก็ สุ่มๆไปนะครับ เอานี้ดีกว่า ฮารอนนะ แล้วก็สามารถเปิดออฟฟิศที่อิสราเอลได้แล้วนะครับ เปิดเสร็จทำยังไงนะครับ ไปที่ Job ครับ จากนั้นแตะที่รูปธงประเทศไทยนะครับ แล้วก็เลือกอิสราเอล ตอนนี้ผมรับงานนะครับ สิบ กิโลเมตรของประเทศอิสราเอลเนาะที่เราเพิ่งเปิดมานะครับ ในโหมดออนไลน์เนี่ย คิดว่านะ คิดว่าไม่น่าจะมีใครมาเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าเราเปิดไว้เพื่อ ขับในการฟาร์มหาทองนะครับ เอาไปซื้อ วี ไอ พี เนาะ เพราะว่าประเทศอิสราเอลนะครับ เส้นทางเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างใกล้เนาะ สิบโลนะครับ สามสิบกว่าโล สี่สิบกว่าโลเอง ก็เอาไว้ขับนะครับในการ หาทองนะครับ เล่นจบก็ดูวิดีโอนะครับ เอาทองไปซื้อ หนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ ได้สี่ทอง จะขับสิบรอบก็สี่สิบทองนะครับ เพราะว่าระยะทางที่มันใกล้ๆอ่ะ เราใช้เวลาในการขับนะครับ ค่อนข้างไว ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รถที่เราใช้ด้วยนะ พอเราพูดถึงรถแล้วนะครับ Volvo นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา Volvo เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ถามว่าแรงไหม แรงนะครับ แต่ว่า มันรู้สึก อ่า ยังไงดีอะ เวลาขับนะครับ มันจะสายๆนะ แล้วก็เวลาเข้าโค้งนะครับ ถือว่าแย่นะ ถ้าเราเล่นคนเดียวในโหมดออนไลน์นะครับ เราก็ต้องถอยมารับพ่วงนะ
Let's get started. Drive safe.
เดี๋ยวเรามาดู ว่าสิบ
Turn left.
กิโลจริงไหมนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้สนเรื่องเงินนะครับ ขอแค่ทำเวลาไวๆ แล้วก็ฟาร์มทองเนี่ย
Turn left.
ฝ่าไฟแดงไปเลยนะครับ
Exit right.
กิโลเมตรเนี่ยจะค่อนข้างลดช้านะครับ เห็นไหม
Continue straight.
ไม่เหมือนกับที่เราขับ ในประเทศอื่นนะครับ ประเทศอื่นเนี่ย รถค่อนข้างไวนะสำหรับกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเนี้ยรถช้า ก็ไม่รู้ว่า สิบ กิโลจริงไหมนะครับ เดี๋ยวจบนะสิบ กิโลนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปขับทดสอบที่ สามสิบ กิโลดูนะครับ นะครับ ค่อนข้างลดช้านะสำหรับ กิโลนะครับ รถเยอะจัง
Exit right. Exit right.
อ่าเดี๋ยวเรามาดู เวลาที่ใช้ในการขับนะครับ
Turn right. Turn right.
ผมกลัวติดบั๊ก โอเคนะไม่บั๊กเนาะ บางคนเนี่ย <laughs> อาจจะบั๊กก่อนถึงนะครับ อ๋อไม่ถึงอ่ะ
You have reached your destination.
ผมใช้เวลาไปประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับ สี่นาทีครึ่ง นี่ก็ขึ้นมาจัง เดี๋ยวผมหาอีกงานหนึ่งนะครับ เอากิโลเมตร อืม สามสิบหกกิโลนะครับ โอ้ สิบกิโลเยอะจัง เมื่อกี้เราใช้เวลาประมาณสี่นาทีครึ่งนะครับ สำหรับสิบกิโลเมตร ตอนนี้ผมอยู่ใน เส้นทาง สามสิบหกกิโลเมตรนะครับ ดูว่า ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
Let's get started. Drive safe.
ผมออกผิดทางหรือเปล่า
Turn left.
อ่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว เมื่อกี้มันก็ออกได้ไหม
Turn left. Continue straight.
ผมว่านะ ดูจากกิโลเมตรแล้วนะครับ ผมว่า สิบ กิโลเมตรเมื่อกี้กับ สามสิบหก กิโลเมตรเนี่ย น่าจะพอๆกันเลยนะครับ สิบ กิโลเมตรเนี่ยน่าจะบั๊กนะ ดูจากจำนวนกิโลเมตรที่ มันลดนะครับ
Turn right.
ลดค่อนข้างไวนะ แต่ว่า สิบ กิโลเมตรมันลดช้านะครับ
Exit right. Turn left. Turn right. You have reached your destination.
สามสิบหก กิโลนะครับ ผมใช้เวลาน้อยกว่า สิบ กิโลเมตรอีกนะครับ ก็แสดงว่า สิบ กิโลเมตรเนี่ยน่าจะบั๊กนะ ก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเสียเวลาไปกับการรับพ่วง ก็น่าจะ ราวๆ สามนาทีนะครับ ก็พยายามหางานนะครับ ประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ หรือว่า สามสิบหก กิโลเมตร สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ จะใช้เวลาฟาร์มนะครับ ไม่เกิน สี่ นาที แล้วก็รวมโฆษณาไปอีกก็ รอบละ สีทองนะครับ สี่ นาทีเนาะ สีทองนะครับ ใครที่อยากจะฟาร์มทองนะครับ เอาไปซื้อ เลเวล วี ไอ พี นะครับ สามารถย้ายมาประเทศอิสราเอลได้นะ วิธีนะครับ ย้ายประเทศเนี่ยก็คือไปเปิดออฟฟิศที่อิสราเอลก่อน จากนั้นนะครับ แตะตรงธงนะ แล้วก็ เลือกที่ประเทศอิสราเอลนะครับ จะนัดแนะกับเพื่อนมาขับก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาขับคนเดียวก็ได้เนาะ